สร้างย่านเครื่องบินเด้อพี่น้อง
ไม่เคยเห็นไง
สร้างบ่เคยเห็น สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องสีดอทองดีสีดอมันนี่นะคะวันนี้เราจะพาน้องๆช้างออกจากบ้านนะคะแล้วก็ไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ สร้างโรงช้างให้น้องช้างนะคะ เนาะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะว่าน้องจะไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ยังไงนะคะ ไปเดินทางกันเลยไปลูกไป นู่นพี่ๆเข้าไปหมดแล้ว
คัน
น้ำเพชรไปแล้วทองดีไปแล้วเหลือมันนี่
ไปค่ะ
แรงได้หล่ะ
เป็นหยัง
เพชรมันจังสันล่ะมันอยากทาง
แมนกันยางออก ทางมาคุณนี่โอ้ย
ผิดเส้นทางไม่ได้เลย
เริ่มแล้วค่ะ
ไม่คุ้นเลย
พ่อไปก่อนแล้วใช่ไหม
ไม่พ่อก็ไม่ไป
เอาแล้วพ่อขี่รถไปไหน
ในรถไฟฟ้าอุ้ยเขาแล้วว่าเขาเขาเขา
มันนี่ มันนี่วิ่งแล้ว วิ่งตามค่ะ ออกกำลังกาย รอด้วย
หาน้ำ
รอด้วย
ย่างค่อยๆย่างค่อยๆเพชรแหม ย่างค่อยๆไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า ฮัลโหล วันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะ อย่าไปต่อเขาอ่ะนะวันนี้วันนี้ อย่าไปดมเขา เราจะเดินจากบ้านขุนใจทองไปบ้านยางของพี่ลมนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปฝากไว้บ้านญาติก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทำ บ้านให้น้องนะคะ มาลูกมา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  เพราะว่าหน้าฝนเนาะน้องลำบากค่ะน้องตากฝน แล้วก็ทำให้น้องถ่ายท้องบ่อยๆ เพราะน้อง บ้านน้องไม่กว้างเนาะน้องผูกใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่ามีตัวใดตัวหนึ่งถ่ายท้องอีกสองตัวก็จะถ่ายท้องตามเลย โดยเฉพาะมันนี่ ถ่ายท้องแล้ว หายช้า ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีค่ะ เราก็จะเดินกันไปนะคะมาลูกมา มาเลยมา มากับทายลูกเดียว
ตอนนี้เรากำลังออก จาก หมู่บ้านขุนเจ้าทองแล้วนะคะ
ค่ะ เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยค่ะ
งงๆกันนิดหน่อย
มา ไม่ต้องไปทักทาย
ทักทายสาว อ๋อจ้ะ
ผู้บ่าว
<laughs> วันนี้ทักทายหมา <laughs> ไม่ใช่ละ ไปไปไป มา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 
มามันบอกกัดดอก มามามา
มันนี่กลัวหมา
มาแล้วมา
<laughs>
หมาเห่า
กลัวหมา <laughs> ไปไป
เล่นนี้
แวะข้างทางสักหน่อยค่ะ ทองดี
สั่งที่ไปเยอะสั่งสองตัวนี้ยังกินอยู่นี่เลย
ไปไปไป
มาเด้อมาเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
เอสโซ มามาพิงไปเหรอมา มาวันนี้มาเร็วเร็วเร็วเพชรไปเหรอ เพชรขึ้นหัวเร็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 ว
มา
มาเด้อมา มาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว มามาอยู่สวนอีดาวหลายอยู่ไปเล่นกินโหลดมา มาก็ไผ่มานำก็ดีคือกันมา กินน้ำ กินน้ำหมามามาแล้วมา
ทองดี
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถามเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ เข้ามาใกล้ๆสิ
จะไปไหนล่ะคะ
เหมือนแบบถามว่าจะไปไหน เสียงเขา ขนอง <laughs> เสียงขนองจะไปไหน จะพาหนูไปไหนคะ เออจะพาเพชรไปไหน จะพาน้องไปไหน ถาม ไป
ไปเที่ยว
ไปชั่วคราว
<laughs> ไปเที่ยวสักสองสามวันแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ
ไประวังยาระวังยาเขามานี่มานี่มานี่อ่าปะปะปะ โอ้โหเสียงเด็กหน่อยปันนี่เฮ้ย
นั่นนะ
<laughs> เฮ้ยไทยคลิปเลยดีว่า
ห้าโมงแล้ว
ห้าโมงเย็นแล้ว แล้วท้ายล้านแถวนี้เลยถ้าล้านกองกว่า ที่ไผวะ
ที่เขา
มันไปเหยียบที่เขาบ่ว่าหรอกว่า
บอหรอ
เขาแวแถวนี้ก่อนพญาเวศ
น่ะ นั่นน่ะเห็นเห็นป่าตรงนั้นไหม
มามองข้างหน้าเฮาแต่มันจะมีเสียงเด็กไง
เหรอ เออใช่เหรอ
อืม เห็นไหม
โอ้เสียงเด็กหน่อย
เห็นไหมแต่ถ้าถ่ายตรงนี้จะไม่ได้ยินเสียงเด็กหรอกนะ
แต่ถ้าน้ำเพชรร้องนะจะไม่ได้ยิน
เนี่ยลงมองนี่แหละนี่มองนี่แหละเฮานี่ มองล้านกวางๆนี่แหละไป
ไปค่ะ
เอาเช็
นั่นนะคะ อันนี้ได้ยินเสียงเครื่องบิน <laughs>
เออที่
เครื่องบินลูกเครื่องบินเครื่องบิน
โอ้ยบันนอกแห้งเลย
อ่าเครื่องบินลูก
จ้า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สร้างอย่าง สร้างอย่าง สร้างย่านเครื่องบินเด้อพี่น้อง
ไม่เคยเห็นไง
สร้างบ่เคยเห็นเครื่องบินเด้อ
ไม่เคยได้ยินไง
โอ้ยยานแห้งยานแห้ง โอ้ยมันนี่กะย่าน
รวมตัวกันรวมตัวกัน
โอ้ยยานแห้งยานแห้ง ยาน ยานยานยานยืนก่อนมาสั่
มันนี้
ไปลูกปะไปแล้วเครื่องบินไปแล้วปะ
ไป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 
โอ้ยยานแห้ง
อ่าไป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 
ไป
ของไปของไป
ไหนก็นี่นะ
มันนี่กลัวหมา มันนี่ไปไหน
แต่พอมันนอนได้มันก็อยู่ได้
ถุยเพชรมากลางกันแหละเอาเปลี่ยนตัวให้ใส่ถุยเพชร
ตัวใด ตัวใดหมองใด
บ่อยู่หรอกอีเพชรสองกัน หัวเท่านี้มันนี้ เอาหัวมันนี่มันนี้
เพราะว่าคุยเพชรมานานตั้งถูกว่าต้องดีหมอปี เพชรเด้
ดีกำลังมอง
เอออย่าไป
มองน้องหมา หมาน้อง ทองดี <laughs> ทองดีกลัว กลัวเหรอครับ ทองดีกลัวเหรอครับ กลัวน้องหมา ฮะ ทองดีกลัวน้องหมาเหรอครับ หมาน้อย หมาขี้เรื้อน เชะเชะหมาหมาไปนะหมา ทองดีกลัวหมา
ย่างก็สิบ่
หมาอย่ามาใกล้ทองดีนะหมา
นักแต่สะเบือน
ระวังปิวนะหมา
ก็บ่ได้ขีดหยังก็ได้
บอ
แล้วมันนี่ที่ยังไง อ้าวทองดีมา มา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 นี่มา
มามามา